เรียบร้อยพี่น้อง แต้มแรกของเฮามาแล้วครับ นี่ครับ ถืกขาครับ เอาพี่น้อง ผมขอจัดการในข้าวกันครับ ไปเบิ่งแต้มที่สองพี่น้อง หลังที่รีวิวไว้ครับ เรียบร้อยอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาแล้วครับ แต้มที่สองของเรา โอ้ หมานๆ ครับผม เอาพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปเฮาเลยครับผม เอา กลับดีดพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเก็บกลับก่อนครับผม เบิ่งหลังต่อไปเลยพี่น้อง เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ หลังเก่าหลังเดิมครับผม เรียบร้อย มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับผม เอามันๆ พี่น้อง มันๆ เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม นะครับพี่น้อง มองหลังต่อไป อึบ ดีดครับ เอา มาลุ้นกันเลย โอ้ เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วครับ ไซส์บิ๊กๆ ครับผม อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง มีแต้มบ่ มีแต้มครับ อึบ เอา ดีดอยู่พี่น้อง ดีดอยู่ ดีดอยู่ แต้มต่อมาของเฮาครับ เอา มันๆ ครับพี่น้องครับ เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ต่อเลยครับพี่น้อง มึงครับ มีแต้มหรือบ่ครับผม ดึงๆ มา เอา เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วครับ ไซส์ยักษ์ใหญ่ครับ ตอนนี้ครับ โดนอีกแล้วพี่น้อง อื้อหือ อ่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง